สำหรับเทคนิคของอาจารย์ดร.อภรที่ดิฉันคิดว่าสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้เทคนิคแรกก็คือการใช้การตั้งคำถามนะคะซึ่งอาจารย์จะ ไม่อธิบายหรือบอกเราตรงๆแต่อาจารย์จะใช้การตั้งคำถามแล้วก็การยกตัวอย่างนะคะซึ่งอาจารย์ก็จะค่อยๆถามจากเรื่องง่ายๆแล้วก็ขยายความไปเรื่อยๆจนพวกเราเนี่ย สามารถที่จะสรุปเป็นองค์ความรู้ออกมาได้ซึ่งการใช้คำถามนี้ก็จะเป็นการกระตุ้นให้ผู้ที่เข้ารับการอบรมเนี่ยเกิดความกระตือรือร้นที่จะต้องคิดว่าจะตอบคำถามของอาจารย์นั้นอย่างไร ค่ะส่วนอีก กระบวนการหนึ่งก็คือกระบวนการที่ ท่านอาจารย์ให้เราปฏิบัติกิจกรรมกลุ่มนะคะซึ่งการปฏิบัติกิจกรรมกลุ่มเนี่ยก็จะทำให้ผู้ที่เข้ารับการอบรมหรือผู้เรียนเนี่ยได้ระดมสมองหรือได้ใช้ความคิดของตัวเองซึ่งแต่ละคนก็จะมีความคิดที่หลากหลายนะคะแต่ทุกสุดท้ายแล้วก็จะสรุปเป็นองค์ความรู้ของตัวเองออกมา เมื่อเสร็จแล้วก็จะมีการ present หน้าชั้นเรียนนะคะเมื่อ present แล้วผู้ที่ฟังการ present ก็จะมีการ คอมเมนต์หรือมีการ แลกเปลี่ยนความคิดกันซึ่งก็จะได้ความคิดที่หลากหลายกันออกไป